เอาช่างประดิษฐ์ อ่ามาใหม่ถอยหลังมา ถอยหลังมาเห็นไหมเนี่ย เห็นปีกที่มันหายไหม
ครับ
ที่เราแนบยกรอยมาเนี่ยมันหายไหมเนี่ย
หาย
ไม่มีดีดใช่ไหม
ครับ
โค้งเป็นรูปตัวอะไรกรอบทรงอ่ะ
ตัวยู
ตอบ รูปตัวยูใช่ไหม
ครับ
เห็นไหมที่มันบานๆอยู่เนี่ย เห็นมันไหมเนี่ย
จังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหมแสดงว่ายังไม่โดนตัดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เข้าไปใหม่ดิ เดินเข้าไป มันไม่โดนไงมันไม่โดนเอาใหม่ ไถแนบ แนบ
แนบ
ไม่โดนไม่โดน
แนบ ยก รอย
โอเคเอามา
แนบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้มุมด้านไหน ใช้มุมด้านซ้าย ใช้มุมไปเรื่อยด้านซ้าย
แนบ
อย่าพึ่งดิไถก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยนับ แนบ
แนบ ยก รอย
อืม หายไหมเนี่ย หายแล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้ยังบานอยู่เอาไหม
ครับ
เอาหวีลงมามั่งหวีลงมามั่งหวีลงมา เออ
แนบ
ช้อนขึ้นมา ไถเลยใช้มุมด้านซ้ายซ้าย ไถ
แนบ ยก รอย
โอเคเอาไปพอ เห็นไหมเหลี่ยมเนี้ย เหลี่ยมเนี้ยที่มันอะไรเป็นปีกเนี่ย เราก็ใช้หวีเล็กใช่ไหมเนี่ย วางอะไร สันหวีชิดอะไร
ชิดตีนผม
สันหวีเนี่ย สันหวีอ่ะชิดตีนผมเห็นสันหวีไหมเนี่ย
ครับ
ต้องชิดตีนผมนะ
ครับ
วางอย่างนี้ มุมบนเลี่ยนด้านอะไรมุมด้านซ้ายเนี่ย
ซ้าย
ให้ใช้มุมเลี่ยนด้านซ้ายวิ่งบนอะไร วิ่งบนสันหวีเนี่ย
สันวี
นะ เนี่ยดูนะ สันหวีชิดตีนผมใช่ไหม
ครับ
ท่องอยู่ในใจ นับแนบ
แนบยก
ยก
รอย
ลอยพลิกหวีลง
พีวีลง
แนบ
แนบ
ยกลอย
ยกรอย พีวีลง
เห็นไหมนี่ก็อะไร
แนบ
แนบ
ยกรอย
ยกลอย พลิกหวีลงนะ
พีวีลง
เห็นเหลี่ยมไหมเนี่ย
เห็น
เห็นไหมเนี่ยที่มันเป็นเป็นบานๆเนี่ย เราต้องเราต้องลบด้วยเลยแนบ
แนบ
ยกลอยพลิกหวีลงนะ
ยก ครับ
แนบยกลอยพลิกหวีลง นะหายยัง หายยังเหลี่ยมหายยังดีขึ้นนะ
หายครับ หาย
อืม ถ้าเราชำนาญแล้วก็เกาได้ แต่แรกๆผมยังไม่ให้เกา ให้อะไรให้แนบยกลอยให้มันได้ก่อน ให้สไลด์หวีได้ก่อน นะ นี่ก็ นักเรียนช่างประดิษฐ์ นะศรีสะเกษนะ เนี่ยไปยกรอย ให้สไลด์หวีขึ้นลงให้มันคล่อง นะ เราชำนาญแล้วก็เกา ไม่ชำนาญแล้วก็อะไร เนี่ยไปยกรอยนี่แหละ นะเข้าใจนะ ก็ หลังจากเราขึ้นทรงด้วยอะไรรองฟัน
ลองฟัน
ไม่ว่าจะเป็นรองฟันเบอร์หนึ่งครึ่งหรือเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองใช่ไหม
เบอร์เบอร์หนึ่ง เบอร์ ครับ
มันไม่จบนะการตัดผมเราต้องมาเก็บด้วยหวี เราต้องใช้หวีในการเชื่อม connect ระหว่างกรอบทรง กรอบทรงข้างล่างกับผมส่วนบนด้วยหวีนะ
ครับ
แล้วต้องใช้กรรไกร ฟันปลากรรไกรตัดตรงช่วยเชื่อมด้วย มีสองส่วนนะวิธีการตัดผม ไม่ใช่เราว่าเราจะตัดแต่เฉพาะรองฟันหรือหวีแล้วมันจบข้างบนต้องเป็นหน้าที่ของอะไร ตอบ
หน้าที่ของฟันรอง
เป็นหน้าที่ของกรรไกร
กรรไกร
ใช่ไหมเราใช้กรรไกรในการซอยใช่ไหม
ครับ
เออไม่ใช่หน้าที่ของฟันรองหน้าที่ของฟันรองกับหวีมันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย